สวัสดีครับต่างสตร๊องเกอร์นะครับก็ คลิปนี้นะครับจะเป็นงาน diy ครับผม จะมา diy ซากทีวีเก่านะครับ ก็จะมาทำเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ครับเอาไว้สำหรับ ถ่ายภาพหรือว่าวางของเล็กน้อยนะครับ เอาไว้เป็น background ด้วย <laughs> เอาพูดง่ายๆคือเป็นจะทำโต๊ะอเนกประสงค์ครับคือให้มันพับได้ด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นซากทีวีเก่าที่ผมรื้อไปแล้วนะครับผม จอมันเสียก็เลยรื้อจอทิ้งไปแล้วก็เหลือแต่โครงโครงสร้างไว้ เป็นทีวีเก่าขนาดสี่สิบนิ้วนะครับ ก็อันนี้นะครับ โครงสร้าง อันนี้มันเป็นโครงสร้างของทีวีแบบค่อนข้างจะรุ่นใหม่นะมันจะเป็นโครงสร้างทั้งแผ่นเลยมันก็เหมาะสำหรับน่าจะทำโต๊ะนะครับ ถ้าเป็นโครงสร้างรุ่นเก่ามัน มันจะเป็นพลาสติก <laughs> ไม่เหมาะครับผม ครับผมก็ อุปกรณ์ในการทำโต๊ะนะครับก็จะใช้เหล็ก ที่มีอยู่นะเหล็กเก่านะครับ ก็จะเป็นเน้น เน้นเบาแล้วก็แข็งแรงนะผม ก็ตั้งใจว่าจะเอาเหล็กอันนี้ครับเป็นกล่องสี่เหลี่ยมขนาดยี่สิบมิลนะครับ เอามาทำแบบว่าเป็นขาคู่กันนะครับแล้วก็จะเอาเหล็กเล็กๆมาถักให้มันดูสวยงามนะ เน้นเบาครับผมเน้นเบา ก็แล้วก็จะมีอ่า อันนี้เป็นเหล็กใหม่นะ เป็นเหล็กตัว ซี ขนาดบางเบานะครับเอามาสำหรับไว้ดามโครงสร้างของ ของตัวนี้เพราะว่ามันอ่อนนะดามให้มันแข็งแรงเพื่อที่เวลาเราวางของมันจะได้ไม่โคลงเคลงนะครับผมหลังจากเราทำทำโครงให้ให้มันดูแข็งแรงก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ผมใช้วิธีเจาะรูที่ที่เหล็กโครงโครงทีวีเก่านะครับสี่รู แล้วก็เชื่อมเหล็กนะครับเป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะ ตามรูปทรงด้านหลังของทีวีนะ แล้วก็เจาะรูครับร้อยน็อตนะครับ สี่ตัว ก็ จะแข็งแรงขึ้นมาในระดับหนึ่งครับผม ส่วนนี้ก็เป็นโครงขานะครับ นะครับ ผมทำคล้ายๆกับโต๊ะ gaming ที่ผมทำไว้ในคลิปก่อนนะคือทำคล้ายๆกันรูปทรง จะเอียงนิดนึง ให้มันดูแล้วมันดูแบบ ทันสมัยหน่อย ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะวางบนบนกรอบสี่เหลี่ยมที่ผมทำไว้นะนี่ครับ รูปทรงก็จะประมาณนี้เลย เห็นไหมครับประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะมา ขึ้นโครงแล้วครับเดี๋ยวจะทำโครงขาด้านล่างนะครับ ครับหลังจากประกอบโครงขาเสร็จแล้วครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ รูปทรงก็จะประมาณนี้ครับ นี่นะครับ อันนี้ผมเชื่อมเอ่อเชื่อมเพิ่มขึ้นมาเพื่อความแข็งแรงนะครับผมเป็นการรองรับการพับนะครับ ก็ ส่วนในตัวพับนี่ก็เอ่อเปลี่ยนแผนนิดหน่อยครับทีแรกว่าจะเอาเป็นบูธเป็นบานพับธรรมดานะแต่ว่าลองแล้วมัน มันมันคอนเยอะเกินไปไม่ค่อยดีนะก็เลยเปลี่ยนมาเป็น พอดีไปเห็นของเหลือใช้ในบ้านนะก็จะเป็น ชั้นชั้นวางของที่ว่าพับได้ที่สำหรับติดผนังครับเลยเอามาดัดแปลงใส่ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองพับให้ดูนะ นี่ครับก็จะประมาณนี้เลยครับผม อ่า พอเรากางปุ๊บเราก็ขึ้นมา ผมคิดว่ามันน่าน่าจะ work ครับวิธีนี้ เวลาเราจะทำเป็น background เราก็แค่พับลงมานะครับแล้วก็ใส่ สีหรือใส่ไฟที่จอ ซากทีวีนะ พอเราจะทำเป็นโต๊ะเราก็กางขึ้นมา อาจจะยังไม่เห็นภาพนะเดี๋ยว ผมใส่ลองใส่โครงทีวีดูดีกว่านะครับผม เอ่อครับผมก็จะประมาณนี้ครับผม เอ่อก็ดูวางของเอ่อน่าจะเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ได้นะ เดี๋ยวลองพับดูดีกว่า <laughs> เป็นไงครับไหนวะ เข้าท่าเข้าท่า เวลาเราจะทำ background นะครับเราก็ พับลงมานะครับเวลาเราใช้เป็นโต๊ะ ไว้วางของไว้ถ่ายรูปอะไรก็กางขึ้นไปนะ เรียบร้อย <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยว เก็บงานนิดหน่อยก็ อาจจะต้องเจียแต่งแนวเชื่อมนะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มเหล็กด้านหลังไปเพื่อกันโครงนะครับผมอีกสักชิ้นหนึ่งครับ เพื่อถ่วงน้ำหนักด้วยไม่ให้น้ำหนักมันเทมาข้างหน้าเกินไป แล้วเดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนต่อไปคือการทำสีนะผมขัดทำสีนะ ครับหลังจากทำสีรองพื้นเสร็จแล้วครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำ ที่โครงทีซากทีวีก่อนครับก็ จะใช้อะคริลิกนะครับ ตัด ตัดเพื่อจะไปแปะ เป็นเหมือนกับ หน้ากากของของจอนะครับ แต่ว่าเราจะเจาะรูตรงกลางนะครับผม เจาะรูตรงกลางเพื่อที่จะ ไว้สำหรับ เปลี่ยนแผ่น เปลี่ยนแผ่น background ครับไว้สำหรับถ่ายรูปนะเผื่อบางทีอาจจะใช้สีดำสีแดงนะเราจะได้เปลี่ยนได้สะดวกครับ แล้วแผ่นอะคริลิกเนี่ยจะเป็นแผ่นพื้นฐานในการกรองไฟครับเพราะ ในนี้ครับเราจะติดไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับผมเป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ เผื่อบางทีต้องการแสงสีแบบ ที่แตกต่างไปนะครับก็จะได้กดปรับเปลี่ยนได้นะครับ ครับหลังจากตัดอะคริลิกแล้วก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะ จะมีช่องตรงกลางนะครับผม ก็ ระยะความกว้างนะครับก็จะเท่ากับจอของทีวีนะครับ ส่วนตรงทีวีนะครับผมก็จะมีอลูมิเนียมนะครับผม ไว้ดามกลางไว้กันมันห้อย <laughs> มันย้อย พอเราวางก็จะประมาณนี้เลยนะ ส่วนรูที่ผมเจาะไว้นะครับก็เดี๋ยวผมจะหาน็อตตัวยาวมานะครับ เพื่อที่ให้มันสูงขึ้นมาเวลาเรา เราเปลี่ยนแผ่นแผ่นพื้นข้างล่างนะแผ่นพื้นที่เราไว้สำหรับถ่ายรูปอะ เราจะได้เปลี่ยนง่ายครับผมถอดเปลี่ยนได้สามารถเปลี่ยน ถอดเปลี่ยนสีได้แต่เราต้องเจาะรูให้มันเท่ากันนะครับผม ก็ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะมา เจียขอบ ทีวีนะครับที่เป็น แง่งๆเจียออกก็ว่ามันมันติดครับผมเจียให้มันเหลือขอบไปนิดนึงพอครับ ครับผมหลังจากเจียแต่งขอบทีวีนะครับก็จะประมาณนี้เลยครับ คือตอนแรกขอบทีวีมันสูงนะครับแล้วก็ไม่ไม่เสมอกันก็เจียให้มันเสมอกันนะครับ แล้วก็ติดไฟ แอล อี ดี นะครับผมก็เป็นไฟที่ซื้อมาแล้วยังไม่ได้ใช้ก็ เอามาใส่ซะเลยนะก็มีสองม้วนก็เลยใส่หมดสองม้วนเลย ก็นี่นะครับผมก็จะไปหาไปซื้อน็อตเขาเรียกน็อตตัวหนอนน็อตตัวหนอนเป็นตัวเมียนะครับผมเอามา ใส่เพื่อที่ว่าเราจะไว้สำหรับ แผ่นอะคริลิก สำหรับถอดเปลี่ยนได้นะครับ แต่แผ่นอันนี้ก็คือผมจะมีอลูมิเนียมนะครับก็จะใส่วางกัน กันอะคริลิก มันมันมันห้อย <laughs> เพราะว่าอะคริลิกที่ใช้นี่คือนะครับ เป็นอะคริลิกสำหรับกรองแสงไฟนะมันมัน มันอ่อนนะครับผมมันบาง ถ้าไม่มีอะไรวางคั่นเลยมันก็จะอ่อนมันก็จะเยอะเวลาวางของหรือว่าวางอะไรถ่ายรูปมันก็จะลำบากนะครับ อันนี้ผมเจาะรูเรียบร้อยครับ ก็ เดี๋ยวลองใส่เลยแล้วกัน ครับผมหลังจาก ใส่แล้วก็ประมาณนี้เลยครับ ก็ ผมก็เนี่ยครับเตรียมมาแล้วครับสำหรับคิ้วสำหรับเก็บขอบนะก็ไปซื้อ รางพลาสติกของของช่างไฟ <laughs> เอามาตัดดัดแปลงเอาครับเพราะว่า ไปหาซื้อยางที่สำหรับใส่ขอบเนี่ยมันมันไม่มีขายหาซื้อยากก็เลยต้องใช้วิธีดัดแปลงครับ เดี๋ยวต้องใช้ปืนกาวครับยิงเพื่อให้มันอยู่นะ ครับผมหลังจากใส่ขอบติดกาวแล้วก็ประมาณนี้เลยครับ ก็ดูเรียบร้อยขึ้นมาหน่อยนะครับ ทีนี้มาถึงรูตรงกลางเลยครับที่ผมเจาะรูไว้สี่รูเนี่ย ทีแรกผมว่าจะไปไปซื้ออะคริลิกจากร้านใหญ่มาตัดนะแต่พอดีไปเจอฮาร์ดแวร์ที่ฮาร์ดแวร์เขามีขายนะ เป็นแล้วเป็นแบบว่าระยะพอดีกับที่เขาจะใช้เลยครับก็คือกว้างสามสิบยาวหกสิบนะครับ พูดง่ายคือหนึ่งฟุตคูณสองฟุตนะครับก็เลยซื้อมาสองแผ่นเพราะว่า แผ่นหนึ่งครับเราจะทำเป็นพื้นฐานสำหรับให้ให้แสงออกมาใช่ไหมครับ ส่วนอีกแผ่นนี้เราจะทำแบบว่าใส่น็อต น็อตคั่นไว้อีกหน่อยนะเพื่อที่ว่าจะบางทีเราจะเปลี่ยนฉากสีนู้นสีนี้เราจะได้ เอา ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับผมเป็นสีต่างมาเสียบได้เลยครับผมเวลาเราถ่ายเปลี่ยนฉากอะไรเงี้ย ถ้าเราอยากจะใช้แสงไฟข้างหลังเราก็ไม่ต้องใช้ฉากนะแต่ถ้าเราจะใช้ฉากดำฉากอะไรเงี้ยเราก็เอาเอาฉากมาตัดแล้วก็ ใส่ลงมาได้เลยสะดวกดีนะครับผมครับหลังจากเลรูก็ประมาณนี้นะครับผม การเลรูให้ให้ให้ง่ายๆครับเราก็ต้องแบ่ง center ศูนย์กลางทั้งสองด้านนะครับ ด้านนี้เราก็แบ่งด้านนี้นะครับเห็นไหมเห็นเส้นไหม แล้วก็มาหารรูออกนะครับผม ส่วนด้านด้านความยาวก็แบ่งครึ่งนะครับเนี่ยเส้นครึ่งแล้วก็มาหารรูออกโดยวัด วัดระยะรูจากจากโต๊ะของจริงเลยครับผมมันจะชัวร์ครับ คือถ้าเราไปเราไม่วัดจากของจริงบางทีเราเป็นอาจคาดเคลื่อนไปเงี้ยมันก็จะใส่ยากเราวัดจากนี่เลยมันง่ายดีครับผมแล้วก็มาเลที่นี่นะครับก็ผมก็อันนี้ก็วัดเจาะรูเสร็จแล้วครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แผ่นหนึ่งครับก็จะไว้สำหรับเป็นพื้นข้างล่างครับโดย เจาะรู ประมาณสิบสองมิลนะครับผมเอ่อสิบสองมิลครับผมสี่รูครับผมเพิ่งจะใส่ให้พอดีแบบนี้เลยนะ ส่วนอีกแผ่นหนึ่งก็ เจาะรู แปดมิลครับผมนี่นะครับอันนี้ไว้ด้านบนนะครับไว้สำหรับ ถอดเปลี่ยนไส้เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้นะครับคือผมไป แผ่นเป็นแผ่นกรองแสงของของทีวีที่เก็บไว้อยู่นะครับก็เลยเอามาตัดนะครับ ออลองตัดใส่ดูมันก็สวยดีนะครับก็คือ มันช่วยกรองแสงได้นะครับเดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ เห็นไหมครับอันนี้แสงมัน ช่วงที่ว่าเราเว้นไว้สำหรับถ่ายรูปมันสว่างมากเลยครับ ซึ่งแสงมันจ้ามากครับเดี๋ยวเราใส่อันนี้เข้าไป นะครับ มันช่วยกรองแสงได้ ได้ดีขึ้นหน่อยก็คือแสงไม่จ้ามากนะครับทำให้แสงดูนวลขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่แผ่นนี้ไปนะครับนี่นะครับ นี่เป็นแผ่นพื้นล่างนะ เราวัดกับรูโดยตรงนะครับมันจะใส่ง่ายครับผมมันจะพอดีเลยนะ จะอาจจะมีเคลื่อนนิดหน่อยครับแต่ว่าก็คือพอดีแหละ <laughs> แล้วก็แน่นด้วยนะครับคือเรา เวลาเปิดพับอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อย ไม่หลุดออกมานะครับผม ส่วนอีกแผ่นนึงนะครับ แผ่นนี้นะครับก็จะมีหน้าที่ไว้สำหรับ อย่างเวลาถ้าเราเราไม่ใช้ไส้นะครับเราใช้อย่างนี้เลยเราก็จะวางถ่ายแบบนี้เลย แต่ถ้าเราจะใช้ไส้อย่างเช่น เอาแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดสีสีดำสีฟ้าสีอะไรนี้ครับเราก็จะมาวัดให้เท่านี้แล้วก็วางตัดวางนี่ครับแล้วก็เอานี่วางทับอีกเพื่อกันกันหลุดนะครับเพราะบางทีเราอาจจะถ่ายแนวตั้งแนวนอนอะไรเงี้ย นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูดีกว่า ครับอันนี้ผมก็ใส่แผ่นให้ดูแล้วกันเนี่ย เราใช้น็อตยาวนะผมเราจะสามารถ จะขยับฉากข้างหน้าเนี้ยให้ให้มันสูงต่ำขนาดไหนก็ได้นะครับ หรือเราจะอัดให้แน่นเลยก็ได้นะครับผมก็ อันนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะลองเอาฉากดำมาใส่ดูนะเวลาเราจะถ่ายแนวตั้งอย่างนี้นะเอาฉากหลังเป็นฉากดำนะ พอดีผมมีฟองน้ำสีดำอยู่นะครับ อันนี้ไม่ได้ตัดให้พอดีนะแต่ลองใส่ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ครับผมหลังจากทำทุกอย่างเสร็จก็ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วครับก็นะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีครับ อาจจะมีติดปัญหา นิดหน่อยครับก็แก้ไขไปไปแล้วก็ นะก็ประมาณนี้เลยนะครับ งาน diy จากซากทีวีนะครับผม อันนี้นะครับคือถ้าเราจะถ่ายฉากนี้นะ ก็ต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มครับ ซึ่งผมก็ทำการเจาะรูเหล็กฉากสองตัวนี้นะครับ เอาไว้สำหรับเกิดอยากจะถ่ายในในรูปนะครับมีไฟเป็นฉากหลังนะครับ ก็จะต้องใส่ฉากนี่แล้วก็เอาไม้มาวางพาดแล้วก็ชิ้นชิ้น ชิ้นงานหรือว่าของที่เราจะถ่ายมาวางบนไม้ครับเพื่อที่ให้ฉากหลังเป็นไฟแบบนี้นะครับ หรือถ้าอยากจะได้ไฟไปจากล่างเราก็แค่หงายโต๊ะขึ้นนะครับผมก็ เราก็จะสามารถถ่ายงานบนนี้ได้นะครับ อาจจะถ่ายง่ายกว่าเพราะว่าอาจจะต้องตั้งกล้องลงล่างก็จะดูสวยไปอีกแบบนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับก็ยาวครับผมไม่อยากจะให้ยาวมากก็นี่นะครับงาน diy ถ้าเพื่อนๆท่านไหน มีซากทีวีนะครับก็ลอง เอามาทำแบบผมดูก็ได้นะครับเผื่อจะได้ มีโต๊ะสวยๆไว้ใช้ตัวหรืออาจจะทำดัดแปลงไปอีกนะครับอันนี้คลิปของผมนี่คือเป็นแนวทางให้นะครับว่า ของที่เหลือที่เก็บจะทิ้งนะครับเราสามารถเอามาดัดแปลงได้ครับอาจจะต้อง ใช้ใช้ทุนอย่างนิดหน่อยนะครับ อย่างตรงนี้นะครับผม ผมลองคำนวณทุนทั้งหมดนะครับไม่เกี่ยวกับซากทีวีนะ ค่าเหล็กค่าของค่าอะคริลิก ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วผม ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับเกือบเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นี่ไงประมาณนั้นนะไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับเช่นสว่านหินเจีย ตัวตัดนะครับต้องมีแล้วถึงจะนั่น ถ้าไม่มีมันก็ลำบากนะเพราะว่ามันต้องบางทีมันต้องตัดต้องเจียแต่งอะไรเงี้ยครับเพื่อที่ให้งานมันออกมาง่ายนะแล้วก็ตู้เชื่อมสำคัญ ครับก็ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ชอบใจคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามนะครับเพื่อรับชม งาน diy ในคลิปถัดไปนะครับผมซึ่ง ผมก็จะพยายามหาของในบ้านที่ว่าเราเหลือใช้นะครับ จะเอามาดัดแปลงเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนนะครับได้ได้ลองทำตามหรือว่า เป็นแนวทางให้ให้เกิดจินตนาการไปทางด้านอื่นก็ได้นะ ก็นะครับฝากกดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ